คุณจอนค่ะช่วยเล่าให้ฟังหน่อยคอนเซปต์ของบูธ BMW ในปีนี้คืออะไรคะ
ครับคอนเซปต์ของ BMW เราใช้คำว่า Joy นะครับมาโดยตลอด
อืม
อย่างปีนี้ก็เป็น Joy Extended นะครับก็คือว่า Extend ในเรื่องของตัว Model Range ที่มีมากขึ้นให้เลือก ตั้งแต่สันดาปภายใน Plug-in Hybrid ถึงไฟฟ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็ Extended ในเรื่องของแคมเปญที่มีให้มากกว่านะครับสำหรับงานนี้โดยเฉพาะเลยนะครับ
อืมน่าสนใจมากเลยนะคะ
ครับ
รถรุ่นที่จะต้องมาดูที่นี่มีรุ่นไหนน่าสนใจบ้างช่วยแนะนำหน่อยค่ะ
ครับที่เรามาเปิดตัวกันในงานนี้โดยเฉพาะเลยนะครับก็คือ BMW เอ็ม สี่ นะครับที่อยู่ข้างหลังคุณมิ้นเนี่ยนะครับคันนี้ก็เป็น เอ็ม สี่ Competition
ค่ะ
นะครับ M X-Drive Coupe ซึ่งพอบอกว่า X-Drive ก็คือว่ามันขับเคลื่อนสี่ล้อนะครับมาพร้อมกับขุมกำลัง ห้าร้อยสามสิบ แรงม้าเลย
ค่ะ
นะครับก็เรียกได้ว่าศูนย์ถึงหนึ่งร้อยเนี่ยอัตราเร่ง สามจุดห้าวินาทีเท่านั้นเองครับลูกค้าก็สามารถเลือกออปชันที่จะอัปเกรดตัวเบรกให้เป็นเบรกเซรามิกได้ด้วย
โอ้มาก ค่ะ
อีกรุ่นหนึ่งที่อยู่ข้างหลังผมวันนี้ก็เป็นในตระกูลของ Series สี่ นะครับคันนี้ก็เป็น
ว้าว
สี่สามศูนย์ ไอ Convertible นะครับจริงๆแล้วเราก็มี
ค่ะ
range ตั้งแต่ Coupe Convertible ตัวที่เป็น M Performance ก็มี เอ็ม สี่สี่ศูนย์ ไอ นะครับมาเช่นเดียวกัน แล้วก็ในรุ่น Core Model ของเราปีนี้นะครับก็จะมี Series สาม นะครับสามสามศูนย์
ว้าว
อี Plug-in Hybrid ตัวนี้เป็น M Sport ก็เป็นเขาเรียกว่าเป็นปรับโฉมครั้งที่สอง
อืม
Second LCI นะครับ
ค่ะ อืม
ข้อดีที่ผมชอบมากของรุ่นนี้คือว่าแบตเตอรี่เนี่ยใหญ่ขึ้น ยี่
วิ่งได้เท่าไรคะ
สิบสองจุดสาม กิโลวัตต์ชั่วโมงเนี่ยวิ่งได้ประมาณ หนึ่งร้อย กิโลเมตรต่อการชาร์จ
โอ้
หนึ่ง ครั้งด้วยไฟฟ้าร้อยเปอร์เซ็นต์
อืม ค่ะ
นะก็เรียกได้ว่าถ้าใช้ในเมืองก็แทบไม่ต้องเติมน้ำมันเลย
อา
แล้วก็พร้อมกันในตัวที่เป็น Series ห้า นะครับเราก็มี
ค่ะ
ห้าสามศูนย์ อี Plug-in Hybrid เราใช้ชื่อรุ่นอันนี้ว่า
โอ้ตัว นั้น
ห้าสามศูนย์ อี Inspiring
ว้าว
นะครับก็เป็น Plug-in Hybrid Battery Content เนี่ยคล้ายกันก็คือระยะทางในการขับเคลื่อนด้วยไฟฟ้าก็ประมาณ หนึ่งร้อย กิโลเมตร
อืม
แล้วก็ข้อดีก็คือว่าเป็น Series ห้า ที่ราคาเริ่มต้นอยู่ที่ สามจุดสองเก้าเก้า
ราคาดีมากนะคะ
นะครับก็เป็นเจ้าของได้ง่ายจริงๆ ก็สำหรับ BMW นะครับก็ขอเชิญชวนทุกท่านมาที่บูธของ BMW นะครับแคมเปญเนี่ยเราเรียกว่าโดนใจมากๆ ผ่อนในรุ่นที่เป็นไฟฟ้าตั้งแต่ สองหมื่นห้าพัน บาทนะครับแค่นั้นเองนะครับแล้วอย่างที่เรียนก็คือว่าเราคุ้มครองในเรื่องของการขยาย
อืม
warranty ให้เนี่ยถึง แปด ปี
ค่ะ
นะครับและ เก้า เดือนแรกเนี่ย BMW เป็นคนออกให้เลย
โอ้โฮ
นะครับ โดนใจต้องมางานนี้จริงๆครับ
แล้วมาเจอกันที่บูธของ BMW นะคะวันนี้ขอบคุณคุณจอนมากๆเลยค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะครับ